สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเขาสู่ช่องบาส ปัทมนันท์ Channel นะคะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปชมนะคะหลังจากน้ำท่วม นะคะหลังจากน้ำท่วมแล้วสถานที่ข้างบ้านนี่สิเป็นแบบใดนะคะพี่น้องคะต้นไม้ต้นไรนี่ตายบ่ไปน้ำน้ำบ่แต่ว่าตอนนี้ได้ยินข่าวว่า น้ำกำลังมาอีกแล้วค่ะพี่น้องสิพาพี่น้องไปรับชมว่าสิมาแห้งคือเก่าบอนะคะก่อนจะไปชมคลิปนะคะฝากพี่น้องกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะพี่น้องคะตามน้องบาสมาเลยสิพาพี่น้องไปเบิ่ง นี่คือความเสียหายหลังจากที่น้ำลด แต่ว่าตอนนี้ นะคะน้ำมาอีกแล้วนะคะพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง อยู่ต้นทางพุ่น ตอนนี้ไทบ้านกำลังล้างออกไปเบิ่งคือเก่าค่ะพี่น้องคะ อันนี้คือความเสียหายบริเวณ อ่าบริเวณบ้านของหนองบาทนะคะพี่น้อง นี่คือ <laughs> อันนี้คือดินทรุดนะคะจะเป็นประมาณนี้เลย นะคะ นี่แหละพี่น้องทรุดลงไป แล้วก็ต้นยูคา นะคะตอนนี้ก็ลดลดลดไป ก็ถือว่าลดหลายด้วยเนาะ แต่มันก็มาอีกแล้วอ่ะมันมาอีกแล้วนะคะพี่น้องนี่เลย นะคะนี่นี่คือความเสียหาย เบื้องต้น นะคะพี่น้อง นี่คือความเสียหายเบื้องต้นของ ของข้างบ้านแล้วทางนั้นก็จะเป็นต้นกล้วย นะคะ ก็จะสุดแบบนี้เลย ข้างข้างก็จะสุดเพราะว่าน้ำมันเสาะเสาะเข้ามานะคะ เสียงปลงเป่งๆว่ามันอย่างนี้พี่น้องคุณพ่อเอากองเอาหยังมาเช็คนะคะ อยู่ทางคุณในบรรยากาศค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณข้างบ้านนะคะพี่น้องคะ แต่ที่โรงพยาบาลจะพาพี่น้องไปเบิ้งนี่ก็คือเป็นหลังบ้านนะคะที่เราปลูกกล้วยที่พี่น้องเห็นอยู่ในคลิป ที่น้องบ้านได้เอาลง YouTube นะคะ ไปอีกเป็นกล่องซ่อม ซ่อมเสียงเสียง ตามมาค่ะ
มันย่างเร็ว เสียงบ่ได้ยิน
มวนบ่พี่น้องมวนบ่ ต้องซื้อใหม่แล้วแหละเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณอีกเหมือนเดิม ตอนที่มันท่วมขึ้นมานะคะ พี่น้องท่วมมาหอดไต อ่าไตเถียงหน้าหน่อยเลยนะคะ ไตเถียงหน้าหน่อยเลย อันนี้ทีมงานของเรากำลังเช็ค
คือกันบ่น่ะคือกันบ่น่ะ
ระบบ
คือกันบ่
นะคะ
สัญญาณนะ
ตอนนี้มันก็ลงไปแล้วเนาะ พี่น้องเป็นเป็นโค้งเลยนะคะพี่น้องคะ น้ำ เพราะว่ามันท่วมท่วมท่วมขึ้นมาหอดพี่ได้พี่น้อง อันนี้จะเป็นกั้นน้ำนี่ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ นั่นนั่นกั้นลักเสานั่นแหละพี่น้องกั้นน้ำ นะคะมันขึ้นมา จน
ดีทั้งสองไม่ได้เป็น
มองนี่เป็นโพรงเลยนะคะ ผลกั้นต้นไม้พี่น้องเบิ้งที่ละพี่น้องว่ามันสูงบ่สูง กั้นน้ำอยู่ทั้งคุณนะคะพี่น้องจ๋า แต่ตรงนี้ก็ยังไม่ลดเท่าไหร่เนาะ ยังมาท่านเนี่ยลดก็ได้ ตอนมันขึ้นมามันก็จิท่วมขึ้นมาพี่เนาะ ขึ้นมาหอดที่ แล้วก็ท่วมท่วมใด นะคะ ใดนี้ว่าเห็นได้พี่น้องใดสิไม่เห็นเลยนะคะ ตอนนี้น้องน้องลดแล้ว ก็ลดลงไป แต่ว่าความเสียหาย
อย่าไปเลี้ยงเด้ออย่าไปเลี้ยงเด้อ
ต้นกล้วยต้นหยังค่ะ ความเสียหายของเฮาก็ถือว่าหลายอยู่นะคะ พี่น้องคะ ป้าดเบิ่งอันต้นยูคาเพิ่นว่ามันตายเต็มต้นนั้นอีหยังเพิ่นนั่น ยูคาหน่อยเพิ่น ฟังทางพุ่นเดี๋ยวสิพาพี่น้องขี่รถออกไปเบิ่งว่าตอนนี้น้ำมันมาแล้ว นะคะเพิ่นพากันออกไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องว่ามันสิมาแห้งบ่นะคะ เราจะรับมือยังไง ไปวะ เบิ่งน้ำปะเฮา พวกเขาลังเอาไปแตกบ้านไปเบิ่ง ฮะ รอบที่สอง อันนี้คุณปอบกำลังเช็คเช็คไหม ออกไปเบิ้งพี่น้อง ปวดเพื่อนแตกบ้านออกไปเบิ้ง เพื่อนว่ามันมาแห้งอยู่นะคะพี่น้องที่เพื่อนเอาลงเอาลงอันคลิปนะคะ เดินทางกันไปเลยคลิปนี้ยาวๆกันไปเลยนะตากล้องเนาะ นี่ไม่ยัง พี่น้องว่าได้ยินแต่เสียงเพื่อนตีอยู่ใส่พะนะ ตีอยู่นะเห็นพี่น้อง ตีอยู่นี่ <laughs> พ่อมักไง บ่คนลง นี่ นี่ ตีอยู่ในนี่แหละพี่น้อง
ไอ้หยิบเลย
เออ สิไปเบื้องน้ำ นะคะป้าเข้ามาเนี่ยไปบ่ เดครับคุณ
ไปไม่ได้เป็นดีตรงนี้นะ
เราจะไปดูน้ำกัน
ไปเมื่อมองนี่ก็ในหมองที่เขาบอกที่แรกเนี่ย
แมนเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบื้องตอนที่น้องบ้านไปเล่นน้ำ ซิงกันไปเลย จวดจ้าดไปพี่น้องจ้า ถนนก็จะทรุด นี่ อันนี้จะเป็นหน้าบ้าน มองนี่ก็จะท่วมมาเบิดด้วยค่ะพี่น้องคะ นี่เด้มึงฟังพี่ด้วยสิไอ้เพิ่นมึงฟังพี่ ลมเบิด นะคะ นี่ล่ะพี่น้องที่มันท่วมคักๆขึ้นมาหอดถนน นี่ยังเบิ่งปลาข่อยปลาข่อยเฮาดูบัดนี้ นะคะพี่น้องบริเวณหม่องนี้พอ เบิ่งความเสียหายนะคะพี่น้องขาอันนี้จะเป็น ตอนที่น้ำมันพัดมานะคะ ก็คือล้มไปหมดเลยอ่ะน้ำมันแห้ง นะคะพี่น้องคะ น้ำแห้งจนถนนถนนก็ทรุดเลย นะคะเพิ่นเนี่ยเอาธงมาปักไว้ เบิ่ง เบิ่งต้นกล้วยเพิ่นอยู่คู่สาเพิ่นพี่น้อง เสียหาย ถนนตรงนี้น้ำน้ำน้ำตรงนี้จะแห้งนะคะพี่น้องคะผ่านแรงมาก ตรงนี้นะคะเบิ่งถือว่าถนนแบบ ย่างขามย่างขามแบบยากยากนะคะพี่น้องเบิ่งแบบทรุดลงไปแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยความเสียหายนะคะพี่น้อง หลังจากที่น้ำท่วมนะคะ หลังจากที่น้ำท่วมพุ่น เบิ่งอันน้ำมันอยู่กันอัน กันน้ำ ที่รักเสาอัน นะคะพี่น้อง ฟังทางพุ่นเพิ่นกำลังออกไปเบิ่ง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชม น้ำไหลแห้งๆรถไปได้อยู่ได้เนาะ เดี๋ยวจะให้ อย่าให้ตากล้องเป็นพลขับนะคะเพราะว่าทางมันจะไปยากจักหน่อยเปลี่ยนกันมาพี่น้องมาเยี่ยมชมสะพานน้ำซี่นะคะสับนี่เลยสะพานสามหมอกุดมาเคบ อุ้ยเตียนติ เตียนพี่น้องเตียน นะคะสะพานสามหมอกุดมาเคบนะคะป้าดน้ำน้ำก็ยังไหลคือเก่านะคะพี่น้องจ๋า อันนั้นจะเป็นบ้านของคุณแม่น้องบาทนะคะนี่เตียนมาดิ
นี่ไปไกลแล้วไม่เปลี่ยน
มันมีเตียนมันก็มีเตียนเหรอ
ไม่ไปจับเสาอย่าไปใกล้ยังมาอยู่แล้วนี่มาเพียนไป เติบไปเลยดิใครของโมนี่
แม่นนะคะเบิ่งเบิ่งท้ายเบิ่งอันท้ายไปไกลๆเพิ่นเบิ่งน้ำ นี่เลยนะคะนี่ก็คือบรรยากาศ น้ำยังว่าท่านเนี่ยลดยังว่าแม่สิลดแล้วยังมาอีกนะคะพี่น้องคะมวลน้ำจากที่ต่างๆก็มารวมที่แม่น้ำซี่แห่งนี้นะคะพี่น้องนี่คือสะพานน้ำสะพานขามซี่นะคะสามหมอกุดหมากเห็บนะคะจะได้กับเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ อ่าอุทกภัยน้ำท่วมนะคะเจอน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้นะคะมันกำลังสิไป ไปบ้านไปบ้านน้องบ้านอีกแล้วนะคะพี่น้องคะไหลไปอีกแล้วไม่รู้ว่าจะลดตอนไหนนะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้พาพี่น้องทั่วเบิ้งนะคะสะพาน อ่าน้ำสะพานขามซี่นะคะพี่น้องหรือว่าหลัง หลังอ่าน้ำท่วมนะคะสถานการณ์สิเป็นจังไหนนะคะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งหลายคนก็ถามมานะคะว่าน้ำลดไปน้องบาสน้ำลดไปขอบคุณนะคะขอบคุณทุกความห่วงใยนะเออพี่น้องนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วงเป็นใยกันนะคะพี่น้อง เอาเป็นว่าเดี๋ยวสิพาพี่น้อง นะคะมาติดตามอัปเดตคือเก่านะคะจะในการคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเพราะว่าแตนตอนนี้ กำลังมาแล้วนะคะ เนี่ยเฮียเฮีย ให้พี่น้องไปดู น้ำวนไม่เป็นไรหรอก